ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้แอดมินนกนะคะกำลังพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ติดตามคุณนกอยู่นะคะเดี๋ยวเรา นก เดี๋ยวเราจะพา แอดมินนกจะพาทุกท่านนะคะ ออกไปดูสถานที่รอบนอกเลยนะสถานที่รอบนอกแคมปิ้งนะคะ คือแอดมินนกได้ทำสองคลิปวิดีโอนะคะ ก็ทำอยู่ในสถานที่ในแคมปิ้งนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกมาดูกันนอกเมืองกันเลยนะคะว่า มันจะมีธรรมชาติสวยงามขนาดไหนนะคะไหนๆเราก็มาท่องเที่ยวกันแล้วเนาะ semester นะคะเราก็ สำรวจพื้นที่กันเลยเนาะ พื้นที่โชว์พลัง เอฟ ซี เลยนะคะว่าประเทศสวีเดนนะเขามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขนาดไหนนะคะเราไปชมติดตามแอดมินนกกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ ขับรถออกไปเรื่อยๆนะคะ กำลังขับรถออกไปจากหมู่บ้านนะคะ หรือเรียกภาษาสวีเดนนั่นก็คือ område ให้ดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่บนเส้นทางนะคะ เราก็จะสำรวจไป เรื่อยๆนะคะ ที่นี่นะคะก็คือ หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแอนกัน ลีบีกนะคะลีบีก ก็ค่อนข้างที่จะยากยุ่งยากหน่อยนะคะภาษาสวีเดนนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะว่า บ้านปลูกค่อนข้างที่จะหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็โชว์พลัง เอฟ ซี เลยนะคะว่าสองข้างทาง ก็จะเต็มไปด้วยความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรา จะพาทุกท่านสำรวจเลยความเป็นธรรมชาติความสวยงาม ของ ประเทศสวีเดนที่นี่คือประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้เรากำลังข้ามนะคะข้ามสะพาน เดี๋ยวเราจะ หาที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอด รถอยู่นะคะทุกท่าน สองข้างทางเต็มไปด้วยความธรรมเป็นความเป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ตอนนี้แอดมินเนาะก็ได้ที่จอดรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนะคะไปดูความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราไปกันเลย เฮ้ semester สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดมินนกนะคะจะพาเพื่อนๆ ไปดูแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ กึ่งน้ำตกนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ เขาเคยใช้เป็นที่ ปั่นไฟหรือว่า โรงไฟฟ้าที่เขา ใช้ปั่นไฟใช้กระแส น้ำนะคะปั่นไฟนะคะ เนี่ยค่ะท่านทุกท่าน น้ำจะไหล แรงมากๆเลยค่ะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ เสียงน้ำไหลนะคะน้ำตกจะรุนแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆให้ดูกันเลย สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กระแสน้ำจะไหล แรงมากๆเลยค่ะ ให้ชมกันเลยค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามมากที่สุด เรามาดูอีกฟากฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวว้าวสวยงามมากๆ ก็จะพา พลัง เอฟ ซี นะคะชมไปเรื่อยๆนะคะ บ้านที่เห็นอยู่นะคะเป็น บ้านทรงเก่าแก่นะคะ เหมือนศิลปะของ ประเทศจีนเลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะโหใหญ่มากค่ะ น่าจะมีมีอายุหลายร้อยปีนะคะ โอ้หลายคนโอบเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ย ใหญ่มากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้ยใหญ่มาก นั่นคือสะพานที่แอดมินนกข้ามมาเมื่อกี้นี่นะคะ โอเค ให้ดู ธรรมชาติกัน อีกฝากฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ แม่น้ำ ที่ จะเรียกอีกอย่างนึงก็คือน้ำตกนะคะ น้ำตกที่ใหญ่โตมากๆเลยของประเทศสวีเดนนะคะ ที่นี่คือหมู่บ้าน แอนเกนลีบีนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็พาทุกท่านนะคะ ชมความเป็นธรรมชาตินะคะน้ำตกอันใหญ่โตแม่น้ำแม่น้ำกึ่งน้ำตกนะคะ ซึ่งใหญ่โตมากๆเลยที่อยู่เบื้องหลังนะคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ โชว์กันเลยทุกท่านจะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่อนข้างที่จะ รุนรุนแรงมากๆเลยนะคะไกลนะคะอืมโอเค ก็ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ